สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิงการใส่โทรศัพท์ วัดพื้นที่ครับ บ่ว่าจะเป็นที่ไร่ที่นาที่สวนพี่น้องก็สามารถเช็คได้ แล้วก็หูผลภายในบ่กี่นาทีครับ โดยมื้อนี้ผมจะใส่แอป Ling ครับในการวัดพื้นที่ให้พี่น้อง เบิ่งครับ แอป Ling สามารถวัดคำนวณออกมาเป็นไร่ กับ วัดความยาวครับ วัดออกมาคำนวณออกมาเป็นเมตร โดยจะมีรูปแบบ ในการวัดสองรูปแบบ นำกันครับ รูปแบบที่หนึ่งคือวัด อยู่กับที่ครับ โดยที่เฮาบ่ต้องย่างไปไส รูปแบบที่สอง คือการย่างวัดครับ พี่น้องต้องลงหน้างานจริงแล้วก็ เดินในพื้นที่ครับตามที่ต้องการ แอป Ling สามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้ครับ เป็นแอปฟรีครับ สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งบนอุปกรณ์มือถือ อของเฮาได้เลยครับ หลังจากที่พี่น้องดาวน์โหลด แอป Ling มาติดตั้งบนโทรศัพท์แล้วเนาะต่อไปผมก็จะ มาบอกวิธีการใช้งานครับ หน้าตาไอคอนของแอปเพิ่นก็จะเป็นรูปลิงครับพี่น้อง รูปลิงอีหลีครับ ผมจะแตะเข้าไปตรงที่รูปลิง หลังจากนั้นให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง มันจะขึ้นบอกว่าวัดที่ครับ มีอยู่สองอันนำกันเนาะ ส่วนอันซ้าย จะเป็นการวัดอยู่กับที่ครับพี่น้องคือบ่ต้องเดินครับ ส่วนด้านขวา คือเดินวัดครับพี่น้องต้องลงหน้างานจริง คือวัดสถานที่จริงครับพี่น้องเดินวัดครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้พี่น้องเบิ่งครับ จะเป็นที่นาเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะวัดที่นาให้เบิ่งครับ ผมก็จะเลือกรูปวงกลม สีขาวครับ เลื่อนหาตำแหน่งที่ต้องการเนาะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนมาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ มาไว้ตรงที่ขอบ ขอบอ่ามุมมุมขั้นหน้าพอดีครับ พี่น้อง พอได้ตำแหน่งแล้ว ผมก็จะกดเครื่องหมายบวกครับ ตรงนี้เนาะกดเครื่องหมายบวกแล้ว ผมก็จะเลื่อนไปอีกครับ เลื่อนไปถึงมุมขั้นหน้าอีกครับ เป็นมุมที่สองครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วผมก็จะแตะบวกอีกครั้งครับ พี่น้อง ครับ หลังจากแตะแล้ว ผมก็จะเลื่อนไป ฮอดตำแหน่ง จุดที่ผมต้องการนี่คือเป็นมุม ของ หน้าเป็นมุมที่สามครับ พอได้ตำแหน่งแล้ว ผมก็จะแตะบวกอีกครั้งครับ พอเสร็จแล้วผมก็จะเลื่อนไป อีกด้านหนึ่งครับ เป็นมุมที่สี่ครับ พอได้จุดตำแหน่งที่ต้องการครับ ผมก็จะแตะบวกอีกที่ครับพี่น้อง หลังจากผมแตะแล้วให้สังเกตเบื้องข้างบนครับพี่น้องสังเกตเบื้องเห็นบ่ แอป Ling เพิ่นก็จะคำนวณออกมาให้พี่น้องได้เห็นครับ เพิ่นคำนวณออกมาได้อยู่ที่ สามไร่สองงานครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คือการวัดคำนวณแบบ เป็นไร่ เป็นการวัดอยู่กับที่ครับพี่น้องโดยที่เฮาบ่ต้องเดินครับ ยังบ่จบแค่นี้ครับพี่น้อง สมมติว่า พื้นที่ตรงนี้เนาะสามไร่สองงานนี่ผมมาไถนาเพิ่นผมมาไถนารับจ้างครับพี่น้อง ผมจะคำนวณได้จังได โดยที่บ่ต้องใช้เครื่องคิดเลขครับ ผมจะใช้แอป Ling ครับพี่น้องคำนวณออกมาว่า อ่าจำนวนสามไร่นี่ไร่ละสามร้อยนี่อ่าสมมติว่าผมมาไถรับจ้างเพิ่นไร่ละสามร้อยเนาะ ผมจะคำนวณได้จังได ก็ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ด้านขวามือครับ ตรงรูปกล้องเห็นบ่ครับ รูปสี่เหลี่ยม บนบนรูปกล้องครับผมก็จะแตะตรงนี้ครับพี่น้องแตะไปตรงรูปสี่เหลี่ยมเนาะ พอแตะแล้วเพิ่นก็จะขึ้น หน้าตาจังซี่ครับพี่น้องเตรียมคำนวณเลยที่นี่โดยที่เฮาบ่ต้องใส่ เครื่องคิดเลขครับ เพิ่นก็จะบอกว่า อัตราส่วนครับเห็นบ่ครับพี่น้องอัตราส่วน เพิ่นก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมครับพี่น้อง อ่าจะมีรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีบาทแล้วก็มีต่อไร่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะป้อนอ่าจำนวน อ่าตัวเลขลงไปเนาะไร่ละสามร้อยผมก็จะป้อนคำนวณลงไปครับสามร้อยครับพี่น้องให้สังเกตเบื้องครับ หลังจากผมป้อนลงไปแล้วเนาะ ให้สังเกตเบื้องครับ ด้านล่าง เพิ่นก็จะบอกว่าดูผลลัพธ์ครับผมก็จะจิ้มตรงนี้ครับไปครับพี่น้องผมก็จะแตะตรงคำว่า ดูผลลัพธ์ครับพี่น้องเพิ่นก็จะขึ้นมาทันทีเลยครับพี่น้อง อ่าเป็นเป็นเงินอ่าเป็นดีดออกมาเป็นตัวเลขเลยครับพี่น้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทครับนี่คืออ่าคำนวณได้จากแอป Ling โดยที่บ่ต้องใส่เครื่องคิดเลขครับพี่น้องง่ายๆครับ รูปแบบที่สอง เป็นการวัดแบบเดินครับ ผมก็จะ มาเลือกรูปแบบครับพี่น้องแตะเข้าไปตรงไอคอนของแอป Ling เนาะ ผมก็จะเลือกรูปแบบในการวัดครับ ผมก็จะเลือกข้างขวามือครับที่เป็นรูปคน กำลังก้าวขายางครับผมก็จะแตะตรงนี้ครับ พอเสร็จแล้วพอผมแตะแล้ว ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับด้านซ้ายมือ ซ้ายมือครับอันล่าง อ่าใต้คำว่า เอ็กซ์ วาย ครับพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นรูปแบบวัดออกมาเป็นเมตรครับวัดความยาวแต่ผมต้องการวัดแบบเป็นไร่ผมก็จะเปลี่ยนรูปแบบครับผมก็จะแตะตรงนี้ครับพี่น้องพอแตะแล้วเพิ่นก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมครับนี่สี่เหลี่ยมนี่คือ อ่าวัดคำนวณเป็นไร่ครับ ตอนนี้ผมได้เดินออกมาที่นาครับ เพื่อที่จะวัดในรูปแบบเดินให้พี่น้องเบิ่งหลังจากที่ผมวัดแบบอยู่กับที่ครับ แบบบ่ต้องเดิน แต่ผมจะใส่หน้าแปลงเดิมครับ พื้นที่ซ้ำเดิม พื้นที่เก่าเนาะ การคำนวณอาจจะคลาดเคลื่อนกันระหว่างสองรูปแบบครับ ระหว่างรูปแบบอยู่กับที่กับเดินอาจจะคลาดเคลื่อนกันแน่เล็กน้อยครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยมาเบิ่งตอนผมวัดแล้วครับราคาอ่าไร่ที่เพิ่นคำนวณออกมาจะต่างกันหลายปานใดครับ ผมก็จะเลือกตำแหน่งก่อนครับอ่ารูปวงกลมครับด้านขวามือครับ ผมก็จะแตะตรงนี้ วงกลมสีขาว เพิ่นก็จะมาอยู่จุดตำแหน่งจุดสีน้ำเงินครับ หลังจากที่ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว ผมก็จะแตะรูปวงกลมสีเขียวครับพี่น้องที่มีรูปอ่าสามเหลี่ยมสีขาวอยู่ด้านในวงกลมสีเขียวนี่ครับ หลังจากที่แตะแล้วครับ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปตามที่ที่ต้องการเนาะครับ ในระหว่างที่ผมเดิน พิกัดตำแหน่งพิกัดเพิ่นก็จะเคลื่อนตามผมไปเรื่อยๆครับพอมาถึงจุดมุมที่สามผมก็จะมาหยุดอยู่มุมที่สี่ตอนนี้ผมได้เดินมาหยุดอยู่ตรงพิกัดที่ผมปักไว้ที่แรกเนาะสังเกตเบื้องด้านบนสุดครับ เพิ่นก็จะคำนวณออกมาให้เป็นเมตรนำครับสามร้อยห้าสิบเมตรครับ แต่ผมอยากรู้ว่าเป็นไร่สิเฮ็ดจั่งไดครับพี่น้อง ผมจะแตะไปตรงรูปวงกลมสีเขียว ขวามือสุดครับ หลังจากนั้นผมจะเลือกรูปสี่เหลี่ยมด้านขวามือครับ ผมก็จะแตะตรงนี้พอแตะแล้วเพิ่นก็จะขึ้นอ่าคำนวณด้วยครับพี่น้องเห็นบ่ครับอัตราส่วนนี่ครับเพิ่นก็จะคำนวณออกมาครับอ่าตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนกันแน่กับวัดแบบอยู่ในที่ครับ วัดอยู่ในที่อ่าผมวัดไปเบื้องต้นผมได้อยู่ สามจุดหกเก้า ครับพอวัดเดินจริงๆเดี๋ยวจะอยู่ที่ สามจุดสามสาม ครับ นี่คือข้อแตกต่างอาจจะคลาดเคลื่อนกันแน่จักหน่อย แต่ก็บ่หลายครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เอาไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอย่างดีๆ เดี๋ยวผมลุงสอนจะมาแชร์แล้วก็มานำเสนออ่ากับพี่น้องได้รับชมอีกครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ